ยากอยู่หายากอีหลี
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีตำแตง
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวให้หมู่เขาไปเผาขึ้นมาเป็นโพดพระ
ไปเลยป่ะ
ท้ายกับท้ายอะไรอะไรเว้ย
อ้าวจะจุเลยเวตำก็ได้
ตำแตงครับ
ให้จักหน่อยบอกมา
อันนี้ก็พอเฮอ
ลายลาย
<laughs> แก้ว เห็นไหมแซ่บบ่
ครับ
ทั้งคุณตำแตงทั้งพิมพาที่ แสบบ่แสบก็แสบเอา อันหอมคนจะซ่อนหัว
ดูหลายอยู่เรือมา
ใช้รถใจหอ
แซ่บ
ใส่ผงนัวหลายๆจังแซ่บ
ว่ากูมาไม่ทันกูก็แวะร้านเจเปิ้ล แต่ว่าคือไปกินเอา
กินข้าวเที่ยงครับ
เขาเศร้าเขาเศร้า
ข้าวเช้าอยู่ใส่ข้าวเที่ยง
เมื่อวานเฮ็ดงานกูบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้ ให้บอกบ่ มาเด้อกินข้าว นะ
ตำยังอีก
ป่วยป่วยตำบัก
ตำส้ม
ใส่หน่อ
กินโลดใช่ไหมพี่น้องกินโลด
เอาสวยก็บ่แม่มาสองอัน ช่วยเพิ่นมีอันเดียว เออมา
ไอ้ถ้วยเล่นใหญ่น่ะ
คือเบื่อเบื่อนะ เอาพักปุ๊กนั้นมาเขต
ถั่วอีหยัง อย่าบ่ให้ใส่เลย
เล็กถ้วยอยู่พี่อันนึงอยู่พี่ถ้วยเดี๋ยวเอาไป
เออ
อีหยังละอีก
แกงเอาเตา
ถ้วย
ใส่
กระดุงนั่น
อันนี้เนาะ
พี่ถ้วยอยู่พี่มาเอาพี่ถ้วยทั้งสองพี่
ตำหมักแตงนี่ เอาศูนย์ เอา
เอา
เห็นอยู่ในหันกูไว้มึงใส่ตำบักม่วง
ตำหยังอีนี่
ตำบักหุ่งโอ้
ตำบักม่วง
คุณไปล้างเอาตำบักม่วง
ตัวนี้อีหยัง
ล้างก่อน
อืม
มามันตาทำเลย
เออแช่ตะกี้ไปตาหำอะไรกี่
บ่เฮ็ดเออยังซื่อ
แดงเกิงอะไร
กดถึงแอบกันนะยื้อเอา มึงแกล้งเถอะ
นะ
ไปจังเดยวเนี่ย
สองไปปุ๊บแม่อร่อย
แม่นุนี่ไม่ใช่แกงไหมอันนี้ ถ้วย ไม่ใช่จะจำนั่นกัน
อืม
ปัดมาด
อืม
ปัดมาดเกตนา
เหี่ยวลาบ แม่ป้ามึงเหี่ยวลาติดอ่อน พูด